เส้นทางชีวิตนะวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเส้นทางชีวิตนะ มันมีคนพูดแบบ ติดตลกไว้ว่านะ ทางทางเสือเสือเดินทางหมาหมาเดินว่ากันนะทางคนคนเดินว่ากันนะ ทางเสือเสือเดินทางหมาหมาเดินทางคนคนเดินนะวันเช้าวันนี้ก็ สังเกตมานานแล้วนะครับเห็นมานานแล้วเห็นคนตื่นแต่เช้า รีบไปทำมาหากินนะเหมือนนกนั่นแหละ บินออกจากรังก็ไปหา อาหารมาให้ครอบให้ครัวให้ลูกให้หลานกิน คนก็เหมือนกันนะครับตอนเป็นเด็ก นักศึกษาเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยตื่นขึ้นมาก็ มุ่งหน้ามาเรียนหนังสือ มาเจอเพื่อนเจอฝูงในห้อง พูดคุยกันสนุกสนาน คุยเรื่องสเปเฮระนะ แต่พอโตขึ้นมา มีความรับผิดชอบมีงานมีการแล้วก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบ พอมีงานมีการแล้วก็มาคุยเรื่องงานเรื่องการ เรื่องการทำงานปัญหาอุปสรรคของการทำงานความก้าวหน้าของงาน เงินเดือนค่าตอบแทนสิ่งจูงใจต่างๆเหล่านี้นะ แต่พอมีครอบครัวเข้ามาแล้วก็เพิ่ม คำพูดคำถามเข้ามาอีกก็คือเรื่องของงานการแล้วต้องพูดถึงเรื่องครอบครัวเป็นยังไงบ้าง ลูกเป็นยังไง ลูกเรียนที่ไหนอ่าลูกเรียนอ่าได้ไปสอบโน่นสอบนี่ไหมติดอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหมก็มีคำถามตามมาเรื่อยๆจนสุดท้ายก็ลูกหลานจน เรียนจบอะครับ เรียนจบก็ทำงานที่ไหนเงินเดือนเท่าไหร่อีกแหละฮะก็เข้าสู่วัฏจักรเดิมนั่นแหละเพราะฉะนั้นเป็นคำถามที่ เรียกว่าเป็นคลาสสิกเนาะอ่าหนึ่งเรียนที่ไหน สองจบหรือยัง เรียนมหาลัยอะไร ได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่นะ แล้วก็ออกมามีงานทำหรือยัง งานอะไรมีเงินเดือนเท่าไหร่อีกล่ะนะก็เป็นวัฏจักร แล้วก็ไปแต่งงานแฟนทำงานอะไรอีกล่ะนะก็เป็นคำถามพื้นๆนะครับแต่เป็นคำถามที่ค่อนข้างจะเป็นคลาสสิกในสังคมบ้านเราพอสมควร อย่างไรก็ตาม การตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อทำมาหากิน เพื่อ รับผิดชอบในหน้าที่การงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ในทางพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นการบำเพ็ญ เพียรอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการทำงานโดยสุจริตไม่ไปก่อความลำบากไปก่อความรำคาญไม่ไปก่อปัญหานะ เรียกว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นชอบ การทำงานชอบ สัมมาสังกัปปะสัมมาอาชีวะเนาะก็ถือว่าเป็นการทำงานเป็นการบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญภาวนา บำเพ็ญตบะนะคนเราเพราะอะไรเพราะชีวิตเรามันก็มีแค่นี้แหละครับ ดีนะบ้านเรานะสังคมบ้านเรามันยังมีการพบปะสังสรรค์มีงานรื่นเริงบันเทิงใจตลอดปีนะปีละหลายๆครั้งด้วยซ้ำไปแต่บางครั้งมันอาจจะเยอะไปด้วยซ้ำนะเช่นงานบวชงาน อ่า แต่งงานขึ้นบ้านใหม่ฉลองบ้านใหม่ ฉลองครบรอบแต่งงาน พระป่ากฐิน ออกพรรษาเข้าพรรษา อ่า อ่าเรื่องเทศกาลนั้นเทศกาลนี้ตลอดปีครับปีละหลายๆรอบด้วยซ้ำไปสนุกสนานขึ้นเครื่องเจริญใจเนาะแล้วก็ไม่มีงานก็ไปหางานให้ทำให้หากินหาดื่มกับเพื่อนกับฝูง อ่า entertain กันก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่อง อ่าสนุกสนาน แต่ถ้าเป็นต่างประเทศเขาเนี่ย มันแทบไม่มีเวลาไปสังสรรค์นะเพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปทำงานตั้งแต่เช้าลำบากลำบนยิ่งถ้ามีหิมะตกหิมะลงเนี่ยต้องกวาดต้องถูต้องเช็ดต้องปัดออกกวาดออกจากถนน ลานทางเดินก็ว่าตรงฟุตบาทต้องกวาดออกให้คนเดินเพราะถ้าคนเดินมาแล้วหกล้ม แขนหักขาหักเราเจ้าของบ้านเจ้าของพื้นที่เนี่ยต้องเป็นคนรับผิดชอบนะก็ต้อง เดินมากวาดมาเช็ดมากวาดออกตั้งแต่เช้านะไปทำงานกลับมาเย็นๆก็มืดค่ำนะก็ทำมาหากินกินข้าวเสร็จแล้วก็พักผ่อนดูทีวีนิดหน่อยก็นอนแล้วครับออกเช้าออกแต่เช้าอีก ห้าหกวันนะ อย่างเงี้ย ก็จะมีวันหยุดเฉพาะวันอาทิตย์ก็ซักผ้าบ้าง บางคนก็ไปพบปะเพื่อนนิดหน่อย พบปะกินดื่มนิดหน่อยแล้วก็กลับแล้วที่บ้านนะครับกินนิดๆหน่อยๆเนี่ยเห็นไหมความสนุกสนานเหมือนกับเป็นเครื่องจักรเครื่องกลคนเราเวลาไปอยู่ต่างประเทศมันจะเกิดอาการแล้วว่า homesick นะ homesick หรือว่าอาการคิดถึงบ้าน บ้านเกิดเมืองนอนคิดถึงพี่คิดถึงน้องคิดถึงพ่อถึงแม่เนาะ บรรยากาศเก่าๆที่เคยสนุกสนานเฮฮาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยแต่พอไปอยู่ต่างประเทศแล้วต้องปากกัดตีนถีบดิ้นรนต่อสู้เหมือนเครื่องจักรเครื่องกลน่ะ อ่าทำงานหามรุ่งหามค่ำแต่เป็นทำงานที่แบบเหมือนไม่มีเป้าหมายนะเป็นมันเป็นทำงานเหมือนว่าเออ ทำงานรอวัน อ่าตายอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมอันนี้อาจจะพูดเกินจริงนะตามที่ตัวเองเคยไปสัมผัสมานะเพราะว่ามันไม่มีเป้าหมายอะไรเลยมันมีความไม่มีความท้าทายว่างั้นเถอะมันไม่มีความตื่นเต้นนะ เพราะว่าเราก็ตื่นเช้า ออกจากบ้านเย็นกลับบ้านเช้าออกบ้านเย็นกลับบ้านอยู่อย่างเงี้ยตลอดไปแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรตื่นเต้นสนุกสนานถึงแม้ว่าไปเที่ยวดูสวนสนุกสนานไปดูสวนดอกไม้ไปดูอะไรต่างๆ ก็ไม่ ไม่ค่อยจะสนุกเหมือนกับบ้านเราไปนะบ้านเราไปเนี่ยโอ้ยหุงหาอาหาร ส้มตำอะไรต่างๆเนาะกินกันสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจ เพราะฉะนั้น ให้เราเห็นภาพว่านี่แหละคือเส้นทางชีวิตของแต่ละคน ซึ่งเราเป็นคนกำหนดซึ่งเราเป็นคนเลือก อ่าเพราะฉะนั้นการเดินทางชีวิตเนี่ยก็ ทุกคนก็คิดว่าอยากจะให้ตัวเองประสบความสำเร็จ อยากสมหวังในสิ่งที่หวังนั่นแหละ แต่บางครั้งอุปสรรคปัญหานานาประการก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น บางครั้งถ้าเรามองถึงด้านความเชื่อของพุทธศาสนาขึ้นอยู่กับบุญกับกรรม กรรมทำกรรมไว้เยอะ กรรมก็อาจจะมาตอบสนอง ทำบุญไว้เยอะ บุญก็มาส่งผลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ทำจิตใจให้สงบ ทำจิตใจให้ มีชีวิตชีวากระปรี้กระเป๋า เพื่อต้อนรับวันดีๆครับ สวัสดีครับ